ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่พี่บายมาทำ shepherd's pie นะคะเพื่อนอันนี้พี่บาย cook ทำเนื้อเรียบร้อยแล้วนอนเพื่อนอันนี้ใส่ slow cook นี่น้องเพื่อน พี่บายทำ shepherd's pie นะคะเพื่อนเนาะอันนี้ ทำเนื้อเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนเนาะพี่ใบเอามาใส่หม้อ cook นอนเพื่อนเนาะ เลยพามาให้ดูนะเพื่อนนี่เนาะ shepherd's pie ก็จะเป็นลักษณะนี้นอนเพื่อนก็เราก็จะ คลุกเนื้อก่อนนะคะเพื่อนคือ ผัดเนื้อก่อนนะคะผัดเนื้อให้มันเรียบร้อยเข้าเครื่องเข้าอะไรเรียบร้อยแล้วพี่ใบก็เอามาใส่หม้อตุ๋นนะคะเพื่อให้มัน เนื้ออะไรกับเครื่องซอสเครื่องอะไรมันเข้าเนื้อเนาะเพื่อนๆ แล้วตอนเย็นก็พี่ใบก็จะมาต้มมันฝรั่งนะคะเพื่อน มันฝรั่งบดนะคะเพื่อนแล้วก็เอาเข้ามา ในถาดเนาะแล้วก็เอาไปอบใน oven นานเพื่อนเนาะนี่เนาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเนาะเหมือนในซองนี้นะคะเพื่อนเนาะ ก็มาอบใน oven ประมาณ สูง200เซนเซียสนั่นเพื่อนแล้วก็ ถึงจะกินได้นั่นเพื่อนเนาะ นี่เนาะแต่เราอันนี่เนื้อไว้แล้วนั่นเพื่อนพี่ไป ทำเนื้อเสร็จแล้วเนาะแต่เข้าหม้อตุ๋นนะเปิดฝามันยังไม่เดือดนั่นเพื่อนนี่เนาะ อยู่ที่ high temperature นั่นเพื่อน ก็เลยมาถ่ายให้ดูนั่นเพื่อนเนาะเดี๋ยวตอนเย็นพี่ใบทำพี่ใบถ่าย ตอนที่ทำมันบดเรียบร้อยแล้วก็จะให้ดูนะคะ เพื่อนเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเนาะให้มันตุ๋นไปนะเพื่อนเนาะ เพื่อน no I'm talking on the phone เพื่อนนี่พี่ใบหั่น มันฝรั่งนะคะเพื่อนเอาไปต้มนะ ที่จะทำ shepherd's pie นี่นะเพื่อน หั่นมันฝรั่งไปต้มนะต้มแล้วถึงเอาไปบดนั่นเพื่อนนี่เนาะ นี่ โอ้ยหล่น
G'day, how are you? I haven't met you in a
นี่นอน เพื่อน
time, have I?
ใช้อัน
No, I
มั
you okay?
นสดอย่างนี้เนาะเพื่อนมัน ถึงจะอร่อยเนาะ
No, I really just to say hello. Good, thanks, mate. Good, and yourself?
เนื้อเราก็ ทำเรียบร้อยแล้วนั่นเพื่อนเนื้อเราก็สุกแล้วนั่นเพื่อนเหลือก็
Okay.
ต้มมันแล้วก็ เอามันไปบดเนาะเพื่อน
Hey? Not today, not much hang around much.
Down to a bit, but it's some day in the day 5 Yeah.
อร่อยนะคะเพื่อนแบบนี้
Oh, George's River, that's
เป็นอาหารฝรั่งง่ายๆนะคะใครก็ทำได้เพื่อน
line program Yeah.
อาหารฝรั่งง่ายๆใครก็ทำได้นะคะ อยู่ต่างแดนต้องทำให้เป็นหลายๆอย่างเพื่อน
I
จะได้เก่งนั่นเพื่อน
Caravan yet?
พี่ใบก็ทำเป็นหลายอย่างอยู่นะ
Okay.
ทำภาษาเราเพื่อน นี่เนาะ นี่นอนเพื่อนต้มไปก่อนนั้นเพื่อนต้มให้มันสุกก่อนเนาะเดี๋ยวเราเอามาบดเดี๋ยวค่อยมาดูตอนบดนะคะ นี่นอนเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาเปิดเตาอบเลยนะคะเพื่อนเอาไว้ที่200นะคะเพื่อนนี่เนาะเรามาวอร์มเตาก่อนนะคะเพื่อน เรามาวอร์มเตาก่อนนะมันก็จะอยู่ที่20 นาทีเองนอนเพื่อนเนาะแต่ว่าพี่ใบเปิดมาที่20เพราะว่าพี่ใบวอร์มเตาก่อนนะคะเพื่อน นี่เนาะ เปิดเตาแล้วนะคะนี่ เนาะ ก็เปิดเตาทิ้งไว้ก่อนนะคะให้มันวอร์มก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราก็จะมาทำ มันบดกันเลยนะคะ นี่นอนเพื่อนมันบดเรียบร้อยแล้วนะคะเอ้ยมันต้มเรียบร้อยแล้วนอนเพื่อน เราก็จะเอามันมาใส่นะคะเพื่อน นี่เนยนะคะเพื่อนนี่เป็นเนยเนาะ นี่เป็นเนยเนาะใส่เนยด้วยนะคะทำเป็นเหมือน mashed potato นั่นแหละเพื่อน เราก็จะต้องใส่เนยด้วยนะคะ ใส่เนยใส่นมนะคะ ใส่เนยใส่นมเนาะเพื่อน เรามาบดเลยนะคะเพื่อนบด นี่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง เนาะ มันนี่ต้องต้ม เอามาบดตอนร้อนๆนั่นเพื่อนเพราะว่าเราใส่เนยใส่นมด้วยมันจะเข้ากันเนาะเพื่อนต้องบดตอนร้อนๆนะ นี่เนาะเพื่อน ง่ายๆนะคะ นี่ ชิมดูได้นะคะเพื่อน ใส่เกลือนิดนึงเพื่อน ใส่นิดเดียวเนาะเพราะว่า ไอ้นั่นมัน เค็มแล้วเนาะในเนยมันเค็มแล้วเพื่อน ใส่พริกไทยนิดนึงนะคะ ในเนื้อเราก็มีพริกไทยแล้วเนาะเพื่อน นี่ก็บดอีกนะ บดต่อไปนะเพื่อน ถ้ามันแข็งเกิน นะเพื่อน หยดนมลงไปนิดนะคะ นี่เนาะ หยดนมลงไปนิดนะคะแล้วก็บดอีกนะเพื่อน ถ้าคุณต้องการให้ มันฝรั่งคุณนั้น ละเอียดคุณก็ใช้ตัวกลิวนะเพื่อนปั่นก็ได้นอนเพื่อนพี่ไป ทำกินเองนอนเพื่อนไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่นะไม่ค่อยจะต้อง บดจนนี่มากเท่าไหร่ใช้ตัวนี้บดก็พอได้นะเพื่อน นี่เป็นอาหารมื้อเย็นนะเพื่อน อร่อยแล้วเพื่อนไม่ต้องเค็มมากนะ ติดมือ ร้อนนะเนี่ย มันหนืด ใส่นี้นิดนึงเนาะใส่เพิ่มอีกนิดนึงเพื่อนมันแข็งไป นิดนึงเนาะ เราค่อยทยอยใส่น้ำนมเพื่อน เพื่อนอย่าไปใส่นมทีเดียว เลยเนาะเพื่อนมันจะ เละเกินเนาะเพื่อนเอาก็เอา ทำไปใส่ไปเพื่อน นี่น้องเพื่อน มันบดเราก็เรียบร้อยแล้วเพื่อน This is a mashed potato I make with the shepherd pie. นี่เนาะฝีมือใบบุรีรัมย์ก็จะได้แค่นี้เพื่อน นี่เนาะ นี่เพื่อน แซ่บแล้วนั่นเพื่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอามันนี้มาใส่ลงในนี้นั่นเพื่อน หมาก็เห่านะคะเพื่อน Bailey, what's wrong with you? นี่นอนเพื่อนใส่ไปให้หมดเลยนะ นี่นะ ฝีมือใครก็ฝีมือใครนะคะใบบุรีรัมย์ ทำอย่างนี้เนาะเพื่อนๆแล้วแต่สไตล์ไพ่สไตล์มันเด้อพี่น้อง นี่เนาะ เดี๋ยวเราก็มาเกลี่ยให้มันทั่วเนาะ เพื่อน
Is she outside, Bye?
She run go to back.
Is she outside?
She come back now. นี่นอนเพื่อน เกลี่ยให้มันเรียบนิดนึงเนาะ เกลี่ยให้มันเรียบนิดนึงเนาะ นี่ไม่เรียบ น้ำตรงนี้เยอะไปหน่อย ตรงนี้น้ำเยอะไปนิดนึง หน้าตาอาจจะไม่สวยนั่นเพื่อนShepherd's Pie ของพี่ใบหน้าตาอาจไม่สวยนะเพื่อน แต่รสชาตินี่ขอบอกนะแซ่บโพดโพนั่นเพื่อน ขอบอกเด้อพี่น้องขอบอกไว้ก่อนนะแซ่บโพดโพนะ โอ้ยเนาะ ค่อยจะทำ ยิกยักสักหน่อย มันดันนี่ ไม่สวย
Daddy?
ช่างมัน ไม่สวยไม่เป็นไรนะคะรสชาติอร่อยเป็นใช้ได้นะเพื่อน โอ้ยแตกอีกแล้วมองนี่แตกอีกแล้ว นี่เนาะ พอแล้วนะเพื่อน แค่นี้ไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าเตาเลยนะคะ